วิ่งแดนน่ะเหรอ
ใส่ดังฟีด
ฟันขึ้น
แล้วไปโดนบนเวทีนึกว่ามันลื่นไงไอ้พื้นสีดำไอ้พื้นสีดำไม่เจ็บพอพื้นที่มันเป็นปุ่มฟีด
เนี่ยต้องสไลด์เข่า
เอมก็โดนมา 2 วีแล้วไอ้แฟตนั่นอะ
ออกเสียงอะไรเยอะแยะ
กางเกงเป็นรูอะ
วิ่งแดนเหมือนกันแม็กต้องสไลด์เข่าแล้วคือโอ้โหกางเกงแบบ
แฟตเหมือนกัน
มีแต่หนามๆอ่ะ
น้ำเอ้ยแม็ค on the floor เราใส่ขาสั้นอะแล้วเราแฟตแบบอู้
แล้วแบบ
ก็วิ่งแดนโอ้ทั้งตีลังกาทั้ง
เจ็บน่าดู
แต่สนุกนะ
dolphin ทั้ง
เดินไม่ได้
ดอฟิน
เตะยังเดินไม่ได้ปวดขาเลย
แต่ตอนนี้ไม่มีเสียงต้องพัก
เนี่ย มันเป็นแค่อย่างเงี้ยน้องเอม
เออเพลงอะไรนะ
อันนั้นไม่ใช่วีแดนมั้ง
คิดถึงไอ้จั่นเลยอะ
เออ
เอมว่าถ้าจั่นอยู่อ่ะมันจะแบบมีความสุขอ่ะ
เอาไปดิพาเราไปสั่นกระดิ่งเลยก็ได้เอาจักเข้ามาดีไหม
เอาดิไปดิ
ที่สบายใจวะ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เอมเอาเลยบอกเอาเลยเนี่ยจริงเอาเลยเนี่ยอยากจะรู้ว่าคนจริงหรือเปล่า
เราไม่ไปพาเราไปดิเอาจับมือไปเราไปเลย
อะไรกัน
แต่พร้อมกันหกคนอ่ะ
คิวใหญ่
ให้คนแป้ง
เอามาเมื่อของคนเลยอ่ะ
พร้อมกันพร้อมกัน
อีก6 คนเข้า
คน
ตอนสุดท้าย
คนดูนั่งดูฉลาดจริงๆ ไอ้หกคนนี่เหมาะสมแล้ว
ไม่ก็บอกว่า
ที่อยู่รอบนี้
เหมาะสมแล้วที่ปีนี้จะไม่มีแจ๊บ
คืนนี้พี่ ต้องมีแผนด้วย
มันโหมันฉลาด
คืนนี้